น้อง
อืม
คำสาป
โอ้ ก็ ไม่ละมั้งน่าจะ
神様のおかしめしなら。
ดีขึ้นแล้วแหละ
เออดีขึ้นแล้วแหละ
มันไม่ใช่เกี่ยวกับฝีมือพี่มันเกี่ยวกับดวง หยิบมาแล้วดวงสวย
ต่อให้พี่ไปหยิบบางทีมันก็ซวยอยู่ดี <laughs> แค่ว่าอันนี้มันก็จะแบบเป็นตัวชนวนเฉย
逃れることはできないでしょう。
ๆพี่กำลังจะบีบไปหาให้มันไปหานะ
考えました。
ใช่
อ่าฮ่า <laughs> อ่าฮ่า
主人公にふさわしい姿でした。
เร่งมาพอดี
Attacks.
เห็นไหมน้องพี่อะคำสาปหลุดแล้วตัวเนี้ย
慌てないでください。この青い鳥が。逃げ出すことは難しいかと思います。
เอาเน็ตพี่อีกแล้ว เน็ตพี่บินอีกแล้ว อ่าคำสาป <laughs> ไอ้เหี้ย
You need to find Lee.
เรียบร้อย
Save your ally once you reach Lee.
ว้าวน้องนี่แหละคำสาป <laughs> อยู่ๆแต่เน็ตก็บินไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย
ตาย